สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 ลากซากวาฬบรูด้าพิสูจน์การเสียชีวิต จากที่ทางนายวุฒิพงษ์ วงศ์อินทร์ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 ได้รับแจ้งพบซากวาฬบรูด้าลอยเสียชีวิตบริเวณเกาะล้านหาดตาแหวนประมาณ 1 กิโลเมตร สภาพอืดลอยอยู่กลางทะเลส่งกลิ่นเหม็น มีขนาดยาวกว่า 10-15 เมตร ล่าสุด นายวุฒิพงษ์ วงศ์อินทร์ ผู้อำนวยการสวนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 พร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์ของกรมทรัพยากรทางทะเล ได้ลงไปตรวจสอบพบซากวาฬบรูด้าลอยอยู่บริเวณห่างจากหาดตาแหวนประมาณ 1 กิโลเมตร ส่งกลิ่นเหม็นเน่าอบอวน เจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกภาพก่อนตัดสินใจลากเข้าที่หัวโขดเกาะล้านเพื่อทำการผ่าพิสูจน์การเสียชีวิตของปลาวาฬบรูด้า ซึ่งต้องใช้เรือ 2 ลำ เชือกผูกเข้าที่ลำตัวก่อนลากเข้าที่หัวโขดเกาะล้าน ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะปลาวาฬบรูด้ามีขนาดใหญ่กว่าเรือที่นำไปลาก
บ้างครับ
จากวันนี้ได้รับแจ้งนะครับจากเครือข่ายว่าได้พบซากปลาวาฬบรูด้านะครับที่บริเวณเกาะล้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องได้ ค้นหาซากนะครับ ซึ่งอาจจะโดนคลื่นลมซัดไปนะครับแผนวันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวเราจะต้องลงเรือไปนะครับเราไปตรวจสอบในส่วนของซากว่ามี อยู่บริเวณไหนนะครับหลังจากนั้นพอได้พบซากแล้วเนี่ยเราก็จะเอาซากของวาฬบรูด้าเนี่ยขึ้นบริเวณฝั่งที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็จะให้ทางสัตวแพทย์ของกรมทรัพยากรทางทำการผ่าพิสูจน์ว่าสาเหตุของการตายเป็นยังไงนะครับ
แล้วเบื้องต้นหลังจากผ่าพิสูจน์เสร็จนี้แล้วเราทำไงกับซากต่อครับ
เนื่องจากว่าซากมันมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเน่านะครับเน่าเน่าเน่ามากนะครับ แล้วก็จึงให้ทางสัตวแพทย์เองเนี่ยได้ปรึกษาทางสัตวแพทย์เนี่ยว่าจะมีการ พอเราเก็บ DNA เก็บข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยอาจจะเอาซากนั้นฝังบริเวณทรายบริเวณที่เกาะล้านนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ มีการย่อยสลายแล้วเราก็จะเอาซากของวาฬกระดูกวาฬเนี่ยจะเอากลับไปในการพิพิธภัณฑ์หรือว่าไปดูแลต่อไป
แล้วปลาวาฬนี่มีอายุมันกี่เดือนนะ
ตอนนี้นะครับจากการดูจากภาพนะครับ คาดว่าจะเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับตัวเต็มวัยแล้วก็จะประมาณสัก 5-6 ปีครับ
ความยาวประมาณเบื้องต้นเท่าไหร่
ประมาณ 10-15 เมตรนะครับจากภาพ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน